ได้ไม่ไหว
อ่ะมาดูปาร์คจะสตาร์ทเจ้านี้ไอ้นี่ครับ เอา วางลง โอ้ อย่าเพิ่งลมมันเต็มไปมันมีลมไป
รู้ไม่ถึงได้
เบิ้งไอ้ที่บอกให้วิธีขับรถคันเนี่ยอย่าเหยียบคาลงจำเหยียบหน่อยๆเหยียบหน่อยๆถ้าเหยียบลงจำลูกยางคาแตก
ครับ
เหยียบนิดเดียวเพราะเขาเกียร์ได้ ลองเหยียบมึงดูมีลมป่ะ อย่าเบรกอย่าเบรก เหยียบนิดเดียวเท่านั้นละ เอาเกียร์ถอยลงล่าง ลงอีกจังหน่อย เอาละ ถอยลงมา เฮ้ยอย่าไปทาง เดี๋ยวไอ้มาเดินหนามากันเอาบังนี้หมอก่อน เอาบังหมอก่อน เอาบังหมอก่อนครับ คนเจ๊รถบังโม่ที่ไหน
พวกว่าแกแล้ว
ฮะ
ก็บอกว่ายังไงอ่ะ หัวเกียร์
เดินหนามาให้มันถือถอน เดินหน้ามา มันเกียร์ไหนล่ะใช้เกียร์หนึ่งขึ้นทั้งเทิงเกียร์หนึ่งอ่ะ อ๋อนั่นละ ขี่คือแต่ว่าฟ้ามึง ถ้ามันก็สมัยแลนดินเนี่ยมึงเดี๋ยวหดน้ำอยู่บนมือแหละ กดมาและดันนั่นละ
โอ้เรา
เอากุญแจบักโม่มาอยู่ทั้งรถกระบะ เราจะเลื่อนนีโม่ ไปจอดด้านข้างแล้วเอารถนี้ลงจอดตรงนี้ นะครับ รถน้ำ ซีรีส์8มันถึงจะไม่ขวางทางจราจร เฮ้ยเสียงเครื่องไหม คอแคกคอแคกคอแคกดีใช่ไหม ถือไว้
เอาลงนี่แก
เอาขอนใหม่มาก่อนเอาขอนใหม่ที่มันเหยียบอยู่หน่อยลงมาก่อน ยกลงมาซื้อนี่เลย เออแง่ๆเส้นนี้แหละนั่นละ หักหัวสุดมาเลย จำไว้อย่าเหยียบคานแห้ง ถ้าเหยียบคาดแรงมันทะลุลงข้างล่างครับ เป็นเรื่องครับ โอ้ไฟถอยออกนะ อู้ มาเลยมาเลย มาก่อนมาก่อน มาก่อนมาก่อน หักมาก่อนหักขวามาก่อน
เออ
หักแค่ท้ายมันไม่พี่ก่อน เออขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย คืนซ้ายหมดเลย หมดเลยหมดเลย มามามา มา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  พอพอ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดินหน้าไปไหม เดินตรงๆ เออพอ คืนซ้ายคืนซ้ายหมดเลย ซ้ายหมดเลย ซ้ายหมดเลย เออ เอามา อีกอีก พอ
มันถือค้อนใหม่ได้
เออก็เดินหน้าไปจังน้อยตัวเนาะ มันจะไม่โดนได้ยังไงเนี่ย หักขวาหักขวา พอพอเดี๋ยวเด้อ เอาถอยมา อ๋อนี่แหละ เปิดวาล์วน้ำออกไปเลยครับ ใช้ปาร์กล้างเอาขี้สนิมออกมาตรงนี้ครับ ดู น้ำมิตรสนิม ขี้สนิมครับแล้วก็จะซื้อสีโจตันมาล้างครับ เอ้ยน้ำคืองามแต่ เราเครื่องฉีดไหม น้ำช็อกโกแลตตัวนี้ครับมันเอาไปอาบนี่งามปะยัง โรยด้วยคาราเมล เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน สภาพมันเป็นยังไงวะ นี่ครับผมให้เขาแปลงฝาให้ครับ เป็นบานพับ เปิด นี่ มีแต่ดิน ดินเต็มเลย โอ้ ดินบักหลายมาปัก แต่ว่าก้นถังก็ยังไม่เป็นสนิมเยอะเท่าไหร่ครับ มีแผงกั้นนะครับถ้าไม่มีแผงกั้นนี่ เรียบร้อย เดี๋ยวเสียหมา ตัวต้องหาเสียงมาผูกฝาไว้นะมันหนีบหัวตัวฝา มันจะบึ้มลงใส่หัวตัว
ผมเสียวจะเป็นขึ้น อย่างที่ผมที่เป็นไรไป
ฮะ
ที่เป็นไรบ่
ตัวลงไปในถังแล้วตัวเสียวอ่ะ
ผมเสียวผมขึ้นมาได้
เฮ้ยตัวสิลงไปเห็นตัวก็ย่นล่างอยู่นี่แล้วเนาะ
น้ำกินหรอกอย่า
เออก็จังค่อยลงไปขีดทีละล็อก เมื่อสมัยเขาเรียนไปเอาน้ำมาใส่เลยนี่คือเสียถิ่มเนาะ เสียถิ่มมันเหรอเอามา เปิดน้ำไปนี่ เอาเสียกมาน้ำเอาเสียกมาน้ำ ก็จะล้างออกหมดเนาะ ต้องใช้ความอดทนสูงครับ ถังมันกับบ่มีหม่องยืนหม่องนั้นเนาะ แล้วก็ล้างไปอย่างนี้นะ ไล่ทรายออก ได้อยู่ปากได้อยู่ เดี๋ยวตั้งหัวใหม่ บอกมาเอ้ย มึงเอาเนื้องัวมากินน้ำมันเนี่ย คือไว้แล้วไว้ถอบางอย่าง โอ้ดินไม่ใช่น้อยๆนะ มันสะสมมาหลายปีแต่ว่าถังก็ไม่ถือว่าเป็นสนิมมากครับ เพราะว่าแต่เดิมมันเป็นถังน้ำมัน ฮะ แมน เหมือนจะบาทแล้วไง
4,300
4,300เรียนเดียวก็ว่าเปลี่ยนโอเคหรอ มันเป็นยังไงมันหัวได้จิ
บ่มัน
มึงลงมาล้างถังแล้ว
เลย
เอา
โอ้ยสิแม่บ้านเลยผู้ใด
มันอยากกินของฟรีได้ครับ ขี่โผกวนหมาย่ำบุญ
ไปซื้อรีโมทเนี่ยสั่งไปซื้อรีโมท
เนี่ยผูกนี่ใช่นี่ ไปซื้อเลี้ยงหมดยังอีก นอนอยู่ดอกไอ้ขีดบ้างแล้วไหลบ่ทั้งราง ไหลเป็นขีดตมบ่ ผู้ได้ถาม
ไปต่อไป ตอนนั้นก็ไปเอา ยังไม่กูเลย ที่ดีวะที่ดีวะ
ฮะ
ที่ดีวะ
เว้ยกูว่ามันแสดงหนังช่องเจ็ดไหลขี่รถมามึงจะเบิ่งในคลิปรถ
เอาเบิร์นเลยดิ
ฝนยังตกหั่นน่ะ พัดน้ำฝนหั่นน่ะ
โอ้ มันยังไงก็นี้เอาไปล่าง
นี่ยัง
เอาน้ำยังไงก็นี้ไปล่าง
หมอกำลังพ่อเอานั่นออกเอาละเอียดค่อยๆไปทีละจุด ป้าอยากได้บันไดสิ
ก็ต้องล่างกันแบบไ
ผมมีลงไปล่างให้มันดีๆเลยนะ
โซกเอาถังเขาไปเหยียบขึ้นมาตัวนั้นเอาลงถังลงไปอันหนึ่งตัว
ล่างกันเลยเอาน้ำใส่มันตก
เอาถังมาด้วยยาง
แล้วก็ตกตะกอนนั่นน่ะ
เอามาจากสองอันน่ะถังแดงกับถังอัน ให้ป้าได้ง่อยขึ้นมันเตี้ยมันได้ขึ้นบ่ได้ปัดกูไปธุระกลับขึ้นมามันป้าไปใส่ไปเลย
เกิดอยู่เนี่ยหลุดไหมวะ
สติ๊กเกอร์จูเนียร์รุ่นไหม
เกิดอยู่เนี่ยไหม
มึงก็เห็นดิ เพิ่นว่าสติ๊กเกอร์เพิ่นหมดละ ยัง มึงถ้ามันจะง่อยขึ้นได้ติเนี่ย
ใส่น้ำมันแม่น้ำมัน
เอาบันไดมาก็ดูผุนสั้นอยู่ทางน้ำ มีบันไดหน่อยว่าอยู่ขวามือลองเหลียวไปบางทางพี่ไหมปะพี่ไหมทางพี่ มันมีบันไดหน่อยหนึ่งอยู่ในเงี้ยน่ะ หาบันไดมันสิลงได้หรือวะ หาบอกไปทัว ปากมันแคบปะนี่ ฉันบอกถังลงไป คือบ่หำ คืออยู่แล้วเนาะ มันน้ำบ่หงไหม ตัวตรงทางปากคุณออกก่อน
คุณทั้งหลัง
ทางเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าขี้ตมมันสิอัน มึงว่ามึงเสียวลงไปได้บ่ ขาบันไดก็ปากกันนี่
จักเหลียวเอาทางนี้ลงที่ไรนี่
เอา แล้วคนมันจะขึ้นยังไงกูถามมึงนะ
ก็นี่ไหมจะไปนี่ไหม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 
เอามาเบิ่งเอา มาเบิ่งเอา
เอาลองสูบเบิ่งแม็กแม็กสูบได้ก็ได้สูบไม่ได้ก็ดึกถึงกับป้าพุ่น
ว่านะ เอาปืนฉีดน้ำมาจะบาดแล้วนะ
สลักดีเถอะไปขั้วไปก่อนเลยนี่ไหม
เอาทั้งหัวมันลงขึ้นมันว่าล่ะ
รุ่นแบว
ฮะ
รุ่นแบว
ได้อยู่
ก้าวแต่คนเขาอะไร
รุ่นแบวรุ่นแบว
ฮะ
รุ่นแบวแล้ววุ่นเลย
เอาลงเอาลง
แต่คนเขาอะไร
คนเขาว่าได้เขาบันได
เดี๋ยวเอาทั้งขึ้นไงเลย
เอาถังเอาถังเอาถังมา
ไอ้เดี๋ยว
เอาไปมันก็ เอา <laughs> ถังเอาอันนี้
มาหอดละใส่มาคนโอ้ยให้แต่ว่าจอดซะ
<laughs> บักมานี่ไหม อย่าพึ่งเอาถังลงไป
มองอยู่แล้ว
นี่ทันแล้ว ลงไปแล้ว ฮะ เอามันก็ขึ้นได้อยู่ดอกไม่ต้องเอาถังเอาขี่ดอก
เดี๋ยวลองเก็บกัน
ขึ้นมาเบิ่งกันดู นั่น ได้อยู่ได้อยู่
เขาเป็นหลอกว่าวแล้ว
นั่น <laughs>
น่าจะเขาจะกูปีหรือเปล่า
ลบไปเลย
ฉีดเอาน้ำขัง
เจ้าเสียสิเป็นโลกนี่
เอาน้ำขังผนัง
พูดเอาเรื่อง
ยัง
พูดเลยดิ
ฮะบ่ได้ล่ะ ดึงเข้าไปตัวเนาะ ดึงเข้าไปเลยเลยอีกไรดึงเข้าไปไปกองไว้ในถัง ได้อีกบักไหลดึงเข้าไป ดึงเข้าไป เออ นั่นละ ฉีดให้น้ำมันไหลออกก่อนปัก ฉีดทางพุ่นให้น้ำมันไหลออกก่อนฉีดตม